สสวิโรจน์เกรี้ยวกราดซัดทำงานกดขี่เด็กไม่กล้าหือกับผู้มีอำนาจ โตเป็นบ่าวไพร่รับใช้นายสั่งในประเทศต้องคำสาปก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสสที่ชื่อวิโรจน์เนี่ยก็ได้ฉายาว่าตัวตึงของก้าวไกลคนหนึ่งนะครับต้องยอมรับว่าในบทบาทในการที่อภิปรายเรื่องต่างๆหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายงบประมาณนะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าสสวิโรจน์เนี่ยเป็นตัวตึงของก้าวไกลคนหนึ่งที่อภิปรายได้แบบชัดถ้อยชัดคำแต่ล่าสุดนี้รู้สึกว่านะครับในครั้งนี้นะครับอภิปรายงบประมาณ หกเจ็ด รู้สึกว่าจะมีการถอยออกไปหรือเปล่าเพื่อให้นะครับสสรุ่นใหม่ของพรรคก้าวไกลได้มีการฉายแววฉายบทบาทออกมาตามที่เราเห็นนะครับหลายๆคนนะครับทำการบ้านมาอย่างดีและที่สำคัญนะครับประชาชนเองได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรที่เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนนี้ที่ไม่เคยได้รับอย่างเช่นเรื่องของการที่ เรื่องของงบประมาณรวมศูนย์นะครับที่เอาออกมานะครับจากนะครับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับมาเป็นไฟล์ Excel ซึ่งทำให้เราดูตัวเลขได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วสามารถเจาะลึกเข้าไปนะครับในงบประมาณต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกว่าการใช้นะครับข้อมูลของ Excel หรืออะไรเนี่ยอาจจะนะครับครั้งนี้ที่ผมมองก็อาจจะได้สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้อจำกัดของ Excel มันมีการที่เข้าไปนะครับควบคุมอะไรหลายๆอย่างแต่มันก็ทำให้เราเห็นได้ชัดนะครับและสิ่งหนึ่งที่ทางพรรคก้าวไกลได้พูดเอาไว้นั่นก็คือทำงานแข่งกับตัวเองวันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าพรรคก้าวไกลได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราได้เห็นและนะครับผมคิดว่าในงบประมาณปีหกแปดหรือปีหกเก้านี้เราอาจจะได้เห็นนะครับการสร้างโปรแกรมเพื่อที่จะไปนะครับล้วงลึกในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่สำนักงบประมาณทำออกมาเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยทำส่งขึ้นมาทำส่งขึ้นมาแล้วเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือเป็นไฟล์กระดาษเนี่ยแหละครับแต่เอามาแปลงเป็น Excel ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะแปลงเป็น Excel ต้องนานแล้วแต่อาจจะไม่มีใครทำเพราะว่าถ้าแปลงออกมาปุ๊บ มันจะทำให้ประชาชนรู้ข้อมูลลึกรู้ข้อมูลจริงและเอาตัวเลขมาเทียบกันได้หรือเปล่าพอเอาตัวเลขมาเทียบเนี่ยประชาชนจะหูตาสว่างเพิ่มขึ้นหรือเปล่าสิ่งที่นะครับนักการเมืองกลัวสิ่งที่รัฐบาลกลัวคือการที่ประชาชนรู้เรื่องนี้มากเกินไปหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับเมื่อพัฒนาไปสู่ Excel แล้วจะมีการพัฒนาไปจนถึงเขียนโปรแกรมเพื่อลงลึกไปอีกนะครับเพื่อให้ดึงงบประมาณต่างๆที่ถูกซ่อนถูกหมกถูกเอาไว้เนี้ยโผล่มาให้ประชาชนได้รู้หรือเปล่าก็คงต้องรอดูกันแต่ที่แน่ๆนะครับสสวิโรจน์เนี่ยเกลี้ยวกล่อมซัดทำงาน ซัดทำงบเนี่ยกดขี่เด็กไม่กล้าหือผู้มีอำนาจโตเป็นบ่าวไพร่รับใช้นายสั่งในประเทศต้องคำสาปวิโรจน์ซัดรัฐบาลจัดงบไม่ตรงกับวิกฤตการศึกษาลดเป้าควบควบควบรวมนะครับโรงเรียนขนาดเล็กแต่ดันของงบเพิ่มรั่นตายไปก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับจัดทำงบแบบเดิมๆที่สิ้นหวังยอมจำนนให้กับอำนาจนิยมกดขี่หลักสูตรล้างสมองโตเป็นผู้ใหญ่ไม่กล้าคิดกล้าฝันไม่กล้าตั้งคำถามเหมือนบ่าวไพ่ทำงานตามนายสั่งในประเทศที่ต้องคำสาป ห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่ออภิปรายถึงงบของกระทรวงศึกษาธิการวิกฤตการศึกษาไทยกับการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กว่าที่ผ่านมาจนถึงปีงบประมาณ หกเจ็ด นี้กระทรวงศึกษาธิการไม่เคยคิดจะแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจังเหมือนการป่วยเป็นโรคร้ายแต่ให้กินแค่ยาพาราปล่อยให้ลุกลามแล้วตายไปเองตามยถากรรมซึ่งการควบรวมโรงเรียนไม่เคยสำเร็จตามเป้าหมายแถมมีนโยมีแนวโน้มว่าจะควบรวมน้อยลงเรื่อยๆราวกับว่าจะไม่แก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กแล้ว จากปี หกสาม มีเป้าที่จะควบรวม สี่ร้อย แห่งแต่ทำได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่งในปี หกสี่ ถึงปี หกหก มีเป้าหมาย ลดลงเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบ แห่งแต่ควบรวมได้ไม่มากแต่มาปี หกเจ็ด เป้าหมายเหลือเป้าหมายเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองร้อย แห่งหากพิจารณาจากงบโรงเรียนขนาดเล็กที่มีความสำคัญในการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กก็เอาไว้จ่ายค่าพาหนะ จ่ายค่าบริหารจัดการรถโรงเรียนให้กับโรงเรียนที่ถูกควบรวมที่มีความคงตัวอยู่ที่สองเจ็ดสองถึงนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสองถึงสองร้อยแปดสิบหกล้านบาทแต่ในปี สองห้าหกเจ็ด นั้นงามไส้ปรับเป้าลดลงแล้วแต่ยังกล้าเอางบเท่าเดิมแต่อย่างไรก็ตามถ้าจะแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กงบบริหารจัดการจะต้องมากกว่าหลักร้อยล้านอยู่แล้ว นายวิโรจน์อภิปรายต่อว่าทั้งนั้นเป็นไปไม่ได้ที่งบหลักร้อยล้านจะเอาไปแก้ปัญหาวิกฤตนี้ได้และนี่จึงสะท้อนให้ และนี่จึงสะท้อนได้ว่ารัฐบาลของนายเศรษฐาไม่ได้มองปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กเป็นวิกฤตมองว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเลยนอกจากจะควบรวมโรงเรียนไม่ได้ตามเป้าแล้วยังจะไปสร้างข้อพิพาทกับคนในชุมชนอีกต้องยอมรับว่าโรงเรียนมีความผูกพันกับวิถีชุมชนเพราะโรงเรียนบางแห่งเกิดขึ้นจากบรรพบุรุษสร้างขึ้นมากับมือโรงเรียนไหนถูกควบรวมก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่มีแผนการถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นได้มีงบไม่มีงบในการสนับสนุนเพื่อนำสถานที่ไปใช้ในการอื่นเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชน นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รู้อยู่แก่ใจว่าทางออกเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การจ่ายค่าชดเชยยานพาหนะแต่ต้องเป็นการจัดรถโรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนที่อยู่ในจะไหนในจังหวัดนั้นๆสามารถเดินทางไปเรียนที่ตอบโจทย์ของพวกเขาได้และทำควบคู่กลับไปคือการถ่ายโอนโรงเรียนที่ควบรวมให้กับท้องถิ่นพร้อมกับจัดงบอุดหนุนและอาจจะเป็น แห่งละหนึ่งล้านบาทเพื่อให้ท้องถิ่นนำงบนี้ไปปรับปรุงสถานที่แต่ถ้ายังควบรวมตามยถากรรมตน คำนวณว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานี้ถึง เก้าสิบเอ็ด ปีและต้องถูกผลของการทดสอบพิซซ่าปะมะ ประจานประเทศไทยไปในเวทีโลกอย่างน้อย สามสิบ ครั้ง ถ้าเราไม่กล้าหาญและบอกปัญหาตรงๆเพราะถ้าเราไม่ยอมแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กจริงๆเราจะไม่มีวันยกระดับการศึกษาของไทยได้เลยด้านนะครับ ที ดี อาร์ ไอ ก็ยืนยันว่าเหตุที่พิซซ่านะครับ เราตกต่ำจากโรงเรียนขนาดเล็ก นายวิโรจน์กล่าวอีกว่ามีการศึกษาและพบว่าโรงเรียนขนาดเล็กมีต้นทุนในการบริหารจัดการสูงกว่าโรงเรียนขนาดกลางที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อคนต่อปีถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้เราจะประหยัดงบประมาณไปถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทและเมื่อเอามารวมกับการปรับลดงบแผนประมาณและงบรายจ่ายอื่นของรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินแน่นอน เพราะจะมีเงินจัดสรรใหม่ถึงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย กับ สอง ล้านบาท อย่างไรก็ตามที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้บอกกับประชาชนว่าประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตมิติการศึกษา แต่ตนก็ยอมรับว่าวิกฤตจริงๆ แต่ทำไมจัดงบออกมาแบบนี้ งบแบบนี้เหมือนกำลังบอกให้พ่อแม่ทุกคนยอมให้ลูกหลานของตัวเองเรียนหนังสือแบบเดิมๆในระบบการศึกษาที่สิ้นหวังยอมจำนนให้กับอำนาจนิยมกดขี่ยอมให้ลูกหลานเรียนหลักสูตรที่ไม่ได้ปรับปรับก็เป็นหลักสูตรล้างสมองสุดท้ายเด็กๆเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันไม่กล้าตั้งคำถามกับผู้มีอำนาจเป็นเหมือนบ่าวไพร่ที่ทำงานตามนายสั่งในประเทศที่ต้องคำสาปแห่งนี้และนี่คือเหตุผลที่ตนวิโรจน์ ลักขณาอดิศรตายกลายเป็นเท่าฐานอย่างไรก็ยังเป็นวิโรจน์ไม่สามารถเห็นด้วยกับพรบงบประมาณปีหกเจ็ดฉบับนี้ได้อันนี้ก็คือเป็นการที่คุณวิโรจน์ได้อภิปรายนะครับและก็มีการตั้งคำถามกับระบบการศึกษานะครับว่าเอ๊ะในการจัดงบประมาณในการศึกษาในการทำเนี่ยนะครับมันน่าจะมีการพัฒนาเพิ่มได้ดีกว่านี้และก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับการพัฒนาของประเทศเรานะครับการพัฒนาการศึกษาของประเทศเราเนี่ยมันถอยหลังลง นะครับมันถอยหลังลงไปเรื่อยๆถอยหลังลงไปเรื่อยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ถ้าระบบการศึกษาเรายังเป็นอยู่แบบนี้นะครับมันก็จะพัฒนาบุคลากรที่ออกมาได้ไม่เต็มที่ไม่ได้เป็นพัฒนาบุคลากรที่กล้าคิดกล้าทำกล้าฝันกล้าอะไรนะครับเป็นบุคลากรที่ออกมาเหมือนกับหุ่นยนต์นะครับสร้างออกมาเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ก็คือทำไปทำไปทำไปนะครับรับอันนี้ไปอันนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ เรื่องของร่างงบประมาณนะครับที่ออกมาแล้วก็มีการถกเถียงกันเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันนะครับประชาชนเองนะครับก็ต้องฟังแล้วก็วิเคราะห์ในข้อมูลต่างๆในตั้งงบประมาณว่าเอ๊ะการตั้งงบประมาณแบบนี้ของรัฐบาลรัฐบาลออกมาชี้แจงเป็นแบบนี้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 ส่วนฝ่ายค้านก็บอกว่าเอ๊ะการตั้งงบประมาณมีข้อสังเกตแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนจะต้องพิจารณาในข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเราถ้าเราสนใจนะครับแล้วเราติดตามที่สำคัญคือเมื่อมีงบประมาณออกไปแล้วเนี่ยหนึ่งการร่างงบประมาณออกมาเนี่ยนะครับ ร่างเพื่อจะให้ผ่านๆไปหรือเปล่า ร่างเพื่อต้องการแค่งบประมาณ เอาไว้ในตัวเองหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเมื่อใดงบประมาณไปแล้วเนี่ยนะครับเอางบประมาณไปทำตามวัตถุประสงค์หรือเปล่าหรือมีการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบนอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องติดตามกันเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าประชาชนให้ความสนใจในการติดตามการใช้งบประมาณของนะครับทุกทุกและทุกแห่งของหน่วยงานราชการนะครับทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมันจะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันรับสวยรับสินบนโกงกินหรือไปเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องเนี่ยนะครับได้ยากยิ่งขึ้นถ้าประชาชนทุกคนสนใจก็ฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ